สวัสดีครับผมเอ็มร้าน Success นะครับ วันนี้จะมารีวิวเรื่องการเปลี่ยนสี หน้าจอของเกจ CAG OFA One for All นะครับมาดูกันเลย วิธีการเปลี่ยนสีหน้าจอพวกตัวเลขอะไรพวกนี้นะ ผมจะกดเปลี่ยนให้ดูนะครับนะดูนะ กดปุ่มกลางนะครับ นี่นะครับ เมนูผมเนี่ยเขาเรียกว่าเมนูนะครับไอ้ขีดขีดสามอันนะครับเสร็จแล้วเลื่อนลงมา หาคำว่า Display Item Setup นะครับ แล้วก็เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วหาคำว่า Item Color นี่ Color Color แปลว่าสีไงหาคำว่า Color ให้เจอนะครับ แล้วก็เข้าไปเมนูเหมือนกัน นี่นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยจะมีให้เลือกหลายหัวข้อเลยเห็นไหมมี 6 หัวข้อ Title Unit Number Pointer Small Bar แล้วก็ Speed Number นะครับ อันดับแรก Title Title คือตรงไหน Title คือคำว่าโวลต์เนี่ยสีชมพูอยู่เนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับเราสามารถเปลี่ยนได้ วิธีการเราก็กดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ เปลี่ยน เนี่ยตอนนี้มันสีชมพูอยู่ไหมเอาสีอะไรก็เลื่อนไป สมมติเอาสีออกส้มๆนะประมาณตรงนี้ใช่ไหมสีส้มละเสร็จแล้วเราก็เลือก unit unit ก็เลื่อนลงมา ปุ่มนี้นะครับ เมนูนะครับ unit คือข้างหลังนะครับ เนี่ยตัว C ตัว V หรือว่าตรงเนี้ยเล็ก ๆ เนี่ยครับ ดูลองเปลี่ยนดู นะจะเปลี่ยนสีนะครับ สมมติว่าเอาสีอะไรดี สีน้ำเงินแล้วกันน้ำเงินน้ำเงิน น้ำเงินน้ำเงินนี่ครับน้ำเงินกับฟ้าๆเน็ตๆนะครับ เพิ่มได้ เสร็จแล้ว number number ก็อยู่แล้วตัวเลขนะครับ กดปุ่มนี้ลงมาเลื่อนหาคำว่า number ตัวเลขตอนนี้สีเขียวอยู่ ไม่ชอบสีเขียวก็ปรับไปเลย นี่ครับ สีเหลืองสีแดงสีอะไรมีหมดนะครับ โอเค สมมติเอาสีชมพู number สีชมพูนะครับ เสร็จแล้วกดเมนูอีกไปหัวข้อต่อไป pointer pointer คือตรงนี้เดี๋ยวออกก่อน back นะ กด back ออกมา pointer สีเข็ม นี่นะครับ มันมีหลายหน้านี่สีเข็มตรงนี้นี่ตอนนี้สีแดงอยู่ใช่ไหม เราไม่ชอบสีแดงแล้วก็ เลื่อนเอา pointer สีเข็มตอนนี้สีแดงอยู่ สมมติว่าเราสีเขียวสมมตินะ คือเราจะปรับสีอะไรก็ได้ตามใจเราเลยแหละครับ อันนี้ผม รีวิวคร่าวๆให้ดู ต่อมา small bar ออกมาก่อน small bar คือตรงนี้นะครับ นี่ small bar เข้าไป color small bar นี่นะ นี่คือ small bar small bar คือตรงนี้ ตอนนี้สีแดงอยู่เนี่ย เนี่ยข้างๆเนี่ยตืดวงในเนี่ย วงใน สีอะไรเดีย สีออกฟ้าๆแล้วสีออก ขาวไหมขาวไหม สมมติออกสีขาว small bar สีขาวนะครับ สมมตินะ ต่อมา speed number แน่นอนตัวเลขครับ speed ตัวนี้ ตอนนี้สีเหลืองอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวก็เลือกได้ว่าสีอะไร นี่ครับ สีน้ำเงิน สีแดง สีดำมีหมด เอาสีแดงก่อนspeed number สีแดง นี่ครับ เสร็จแล้ว แล้วก็ back ออกมา มันก็จะได้ตามที่เราตั้งนะครับ โอเค คลิปนี้รีวิวเรื่องการเปลี่ยนสีนะครับ ใครสนใจก็ทักมานะ เกจตัวนี้เป็นของ CAG OFA นะครับ เปลี่ยนสีในค่าต่างๆหลายๆช่องนะครับ โอเค ผมเอ็มร้าน Success นะครับ ขอบคุณครับ หล่อมากอะ